ครับผมครับครับสวัสดีครับวันนี้ตัดมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับอ๋อถ้าท่านมาก็ต้องมาขอพรนะครับที่องค์พระศิวลีนะครับเนาะมันจะได้ให้โจกขึ้นลาบนะครับเนาะครับวันนี้โจกของเราก็คือเห็ดโคนออกสองจุดแล้วครับในเวลาเดียวกันนะครับวันนี้จะพาตามครูดูเห็ดนะครับเนาะ บางส่วนนี่ก็เก็บไปแกงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้พิเศษจะไปขายให้เมียฝรั่งเมียฝรั่งสั่งนะครับเนาะ กิโลละสามร้อยครับเอาแบบ หน่วยหมากนะครับวันนี้ท่านมาดูว่าหน่วยหมากคืออย่างนะครับเนาะ ครับ หลังจากฝนมันตกมานักขนาดนักครับช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะครับเนาะ จุดนี้ออกมาสามรอบแล้วครับเสือสามครั้งนะครับเนาะ อันนี้ครั้งที่สามนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วยนะครับเราก็ยังได้เอา ได้เอานะเชื้อเห็ดนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับเนาะ นี่ครับนี่คือหน่วยหมากนะครับ เราจะเก็บหน่วยหมากครับเนาะ ยกตีนยกตีน นี่นะครับหน่วยหมาก โอ้ยกตีน โอ้นี่รูด นี่ใจห้อนไปหน่อยครับ อันนี้ออกในกระถางครับกระถางต้นไม้นะครับเนาะ เอาละเอาละกระถางต้นไม้นี่เหรอ นี่เหรอเนี่ยครับหน่วยหมากนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ผมนะครับโอ้โอ้ เอ้ยปุ๊ดนะครับเนาะ เอากระหัวนะครับกินกระหัวนะครับกิโลสามร้อยนะครับเนาะนี่ครับมันจะปุ๊ดออกมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเอางามๆนะครับเนาะ นี่นะครับฟังเพลงไปเลยนะครับเนอะ อืมเออนี่มันอยู่ตื้นนะครับเนาะ นี่นะครับ อ๋อนี่ปุ๊ด นี่นะครับเนาะอยู่ตื้น อ๋อนี่ปุ๊ดนะครับเนาะ อันนี้จะเอาไปขายคุณนายฝรั่งนะครับเนาะ เอาไปต่อยอดนะครับเนาะ โอ้ยปุ๊ด นี่นะครับ โอ้ย ปุ๊ดนะครับเนาะ นี่บอกค่อยงามตัวใดครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ผมนะครับเนาะหลังจากเขาเลี้ยงปวกเราได้เห็ดโคนนะครับเนาะ จริงๆถ้ามันบอกพุดนะครับเนาะเขาบอกคุดนะครับ มันจะได้ตีนมันแบบนี้ครับ นี่ครับปวกยังติดมาอยู่ครับนี่ครับปวกติดมา เห็ดโคนคนรอนะครับเนาะ เอาแต่หัวมันนะครับกิโลละสามร้อยบาทนะครับเนาะ ตอนนี้บรรจองมาสามสี่โลแล้วนะครับครับผม เอฟ ซี ครับตามผมมาครับ ตามครูดูเห็ดกันนะครับ อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเรารับประโคไว้เนาะ เออเดี๋ยวถึงพันหน้าบ้านเห็ดก่อนนี่นะครับ ตามครูดูเห็ดนะครับ <coughs> อาจจะ เสียงดังชัดก่อนได้กล้องใหม่นะครับ <laughs> นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็จะมี การเรียนรู้นะครับการเลี้ยงมดแดงเลี้ยงผึ้งนะครับเนาะเลี้ยงแมงมันก็เอาปล่อยตามเนี้ยนะครับเนาะเดี๋ยวรอเห็ดโคน ออกแล้วเดี๋ยวเห็ดห้าจะออกนะครับเนาะใน สูตรครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ อันนี้มาเฝ้าวันที่คืนที่ห้าแล้วครับวันที่ห้าแล้วนะครับไปตามมาตามมา เฮ้ปลามาหลอดหำยักษ์นี่ จะได้มีโจกวิลาบนะครับเนาะ อ่า วันนี้นะครับเนาะ โอ้นี่นี่นี่เหมาะนะครับนี่นี่เขาเรียกว่า หน่วยมากนะครับหน่วยมากเป็นจะได้นะครับนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ อ๋อนี่นะครับนี่ครับเห็ดโคน เห็ดโคนคนรอของแต้นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ เอา ยกตีนยกตีน ยกตีนยกตีน โอ้ยนี่ปูดครับเนาะ ครับนี่กำลังหน่วยมาก โอ้ย โอ้มันมีแหง ลกนะ <laughs> อึ๊บอึ๊บ ปูดมัดนะเนาะ อืม นี่บัได้นะครับ นี่ครับ ตากล้องอยู่ตรงปุ่นไหม อึ๊บอึ๊บโอ้ นี่เข้าโครงการคนละครึ่งนะครับเนาะ คนละครึ่งกับหอยนี่นะครับเนาะ เนาะนี่นะครับ คนละครึ่งนะครับเนาะ หอยกินไปครึ่งนะครับ อันใดบ่งามเขาบ่เอาตัวนะครับเนาะ บ่โอ้ มีแห้งโลกเห็นละ <laughs> นี่ครับ โอ้สามารถจะได้ตีนมันนะครับเนาะ ตีนมันก็เอาให้ปวกมันกินนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ นี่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 วันนี้โอ้ยดู โอ้ยยาวยาวด้วยโอ้ นี่นะครับเนาะยาวมากนะครับ โอ้ไว้ได้กับหัว นี่นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนมลกปกปักนะครับเรียกว่าหน่วยมากนะครับกิโลละสามร้อยบาทนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ขาด ขาดนะครับเนาะ หายใจกำหมดเอง เฮ้ย เห็นเลย นี่นะครับ นี่นะครับแม่บ้านเอาไปแกงส่วนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ แบ่งปันไปหำห้าหกครัวเรือนแล้วนะครับ นี่เขาจะเอาขายนะครับเนาะ หมดแห้ง <laughs> นี่นะครับเนาะ อืมเดี๋ยว นี่นะครับ เห็ดโคนคนรอเนาะ อ๋อ วันนี้วันที่ เจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้ที่เจ็ดนะครับเนาะ ครับผมวันที่เจ็ด ตอนเย็นๆนะครับเนาะ เอ้ย เจ็ดแปดเก้านะครับสิบ วันที่สิบปากันที่สิงห์สเตเดียมนะครับเนาะ ดู นี่จะบานหน่อยเฮ้ย เนาะ เลิกไปเลิกนะครับเนาะ เย็นๆครับ หลายคนนะครับโอ้ย มันพุดตีนมันพุดนะครับ หลายคนสั่งเฮ็ดมานะครับ แล้วบ่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลองรอ จุดอื่นนะครับเนาะ หลายจุดอยู่นะครับ มันจะออกนะครับเนาะ มันจะมีบานติดมานิดนึงนี่นะครับเนาะ เนาะ นี่นะครับออกพุดพัดพัดแบบนี้นะครับ ยกตีนยกตีนยกตีนนี่ครับออกเลยครับ นี่ครับห้าหกดอกแบบนี้ปุ๊ดนะครับนี่นะครับ นี่น้ำไม่ได้ปกติเขามัดขายเขามัดแค่นี้ครับมัดละห้าสิบบาทนะครับเนาะ ครับ นี่เขาจะไปขายกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ผมทุกท่านครับ ฟังเพลงไปตัวนะครับน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่งนะครับ เป็นอย่างที่มีความสุขขนาดนะครับ นี่เนาะ นี่ครับ เจื้อเฮ็ดสำหรับถ้าท่านเข้ามาเอานะครับเนาะ ก็ขวดละห้าสิบบาทนะครับส่งก็ขวดละแปดสิบบาท ส่งทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ เก็บนิดเดียวนะครับก็เต็มถาดแล้วนะครับเนาะครับบางคนก็ชอบบานแบบนี้บางคนก็ชอบ หน่วยมากนะครับนี่มีคำว่าตะมุตะมินะครับนี่นะครับในสูตรครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะยังเหลือไว้บางส่วนเพราะว่าตัวนี้เขาจะเอาทำสปอร์หัวเจื้อมันนะครับเนาะมีงานวิจัยของผมนะครับวันนี้วันที่ห้าเฮ็ดได้ขนาดนั้นนะฮะนี่นะครับวันนั้นออกน้อยเดียวครับตะมุตะมินะครับ เหมือนลักษณะนิ้วมือเขาเกิดวันเดียวกันบอกข้อเหมือนนี้นี่ครับ อังคุดดัชนีมัชชิมาอมามิกาคณิฐานะครับนี่ครับเกี่ยวก้อยครับมาเกี่ยวก้อยกันแล้วเราจะรวยไปด้วยกันครับผมในสูตรครูเจี๊ยบ พารวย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 นะครับผมครับสวัสดีครับผมจากการไลฟ์สดเย็นนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ